สวัสดีค่ะ <coughs> เสียงแม่หมอไปแล้วนะคะไพ่เล่าเรื่องค่ะ มาดูไพ่เล่าเรื่องกันนะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะแม่หมอตอนนี้รับดูดวงอ่ะแม่หมอใช้คำว่า 24 ชั่วโมงเลยแล้วกัน เพราะว่า ถ้าว่างก็ไม่ได้ติดอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอก็จะดูให้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นในช่วงเวลาที่แม่หมอชอบนอนจริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะทำเคสดึกๆใช่ไหม ช่วงเช้าเนี่ยช่วงครึ่งวันเช้าแรกอ่ะแม่หมอมาจะกันไว้เผื่อตัวเองนอน หรือว่าเผื่อตัวเองไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า ถ้าเป็นในช่วงเวลานั้นจะเป็นเหมือนกับเลทเร่งด่วนหรือว่า งานด่วนอะไรแบบนี้นะ แต่นอกนั้นอ่ะ ก็เปิดรับเกือบหมดเลยนะที่แม่หมอตื่นแล้วก็อยู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วแม่หมอก็มีในเรื่องของ ร้าน Delivery ด้วยนะ ทีนี้ ติดตามกันได้นะคะ ถ้าเพจก็เพจโดนมนต์สะกดใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นร้านตามแพลตฟอร์มต่างๆ ก็คือโดนมนต์เสน่ห์นั่นเองนะคะ search หาดูได้นะ ก็ช่วยอุดหนุนได้นะคะ มาค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้ แล้วก็อยากทราบดีๆ แม่หมอขอให้ออกมาใช่แล้วออกมาตรงนะ อยากได้พลังงานใหม่ๆเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เพราะว่ามันก็ออกมาคล้ายๆกันอยู่ทุกวัน เพราะว่ากลุ่มเพื่อนๆที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ก็จะดึงในลักษณะปัญหาคล้ายๆกันมาทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมนะคะ โอเคนะ ตัวของเขาเวลานี้เป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองละ หรืออาจจะพึงพอใจกับการที่อยากจะใช้ชีวิตคนเดียว อันนี้คือฝ้าของเขานะ คุณมาถามถึงใครไม่รู้ แต่ว่าให้รับรู้ไว้ว่า คนที่คุณกำลังถามถึงตอนนี้เขาเป็นคนที่พึ่งพาด้วยตัวเองทำอะไรทำด้วยตัวเอง หรือว่าความสุขของเขานั้นอาจจะอยู่ที่การใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เพราะจริงๆคนคนนี้มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินที่มันมีความมั่นคงแล้วในฝั่งของเขา ด้านของการใช้ชีวิตของเขาประมาณว่าอยากกินได้กินอยากทำได้ทำอะไรอย่างเงี้ย มีหนี้ก็สามารถเคลียร์หนี้ได้โดยไม่เดือดร้อนไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นเหมือนงูกินหางอ่ะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางของคนที่เขาอยู่ตัวได้แล้ว และตอนนี้คือ กลายเป็นว่าเหมือน เป็นคนที่ขยาดกับอะไรต่างๆที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะ ส่วนตัวของ เขาเองอ้าวเขาเป็นคนที่แบบว่า ยังไงเนี่ยนะ คือมันเป็นทิศทางของคนที่เขาว่าอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเองแล้ว มีความมั่นคงแล้ว พึงพอใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นแล้ว แต่จริงๆแอบเหงานะเนี่ย เพราะว่าไพ่แปดไม้เท้าที่เกิดขึ้นมันเป็นทิศทางว่าเขากำลังวางแผนจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่ไม่มีใครตั้งหลักได้อะไรแบบนี้นะ สำหรับไพ่แปดไม้เท้าอันนี้มันเป็นรูปคนยิงธนู ทีเนี้ยคนจะยิงธนูได้มันจะต้อง มีเป้าหมายปลายทางนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆในใจคนคนนี้เขาคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ว่า <coughs> จะจู่โจมหรือว่า จะทำอะไรบางสิ่งเนี่ยแหละที่เหมือนกับว่าทำให้ปลายทางตรงนั้นน่ะไม่ทันได้ตั้งตัว แต่จะรู้ว่าทำอะไรเดี๋ยวดูขยายไปก่อนเขาจะทำอะไรอ่ะทั้งที่เขาก็อยู่ตัวแล้ว ไพ่ของความเป็นหลักเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องบอกว่าสิ่งที่คนคนนี้คิดอยากจะทำแบบจู่โจมที่สุดแม่หมอมองว่าตอนนี้เขาเป็นคนที่มีอะไรทำได้เขาทำหมดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นึกออกไหมกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาจะทำทันทีมันไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักนะเพื่อน แต่มันหมายถึงทำอะไรก็ได้ที่เป็นหลักให้กับชีวิตเป็นความมั่นคงของชีวิต พูดง่ายๆคือไม่เกี่ยงงาน เป็นมนุษย์บ้างานสำหรับวันนี้นะ พึงพอใจกับการอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วงานเล็กงานใหญ่มีอะไรเข้ามาทำหมด 10-20 บาท มีก็ทำไม่เกี่ยงว่ามันจะได้มากได้น้อย ในลักษณะอย่างนั้นเป็นคนที่หวงมากในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตอะ่ะ เพราะว่าคนคนนี้เขา อาจจะเคยมีปัญหา หรืออาจจะเคยเหมือนกับอยู่ในสภาวะที่มันไม่มั่นคงในชีวิตมาก็ได้ แล้วเขาก้าวข้ามผ่านตรงจุดนั้นน่ะ ตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่า เขาไม่สนใจในเรื่องอะไรเลยนอกจากตัวของเขาเอง แล้วก็สนใจแต่ในเรื่องของความมั่นคงของตัวเขาเองอะไรแบบนี้นะคะ ในขณะที่ ในอดีตเขาอาจจะเคยคิดอยากจะสร้างครอบครัวหรืออยากจะมีครอบครัวก็ได้ เพราะไพ่10ถ้วยมันเกิดขึ้น มันเป็นทิศทางว่าเขาอาจจะเคยอยากสร้างครอบครัว ทีนี้น่าจะอยากสร้างครอบครัวกับคุณไหม เป็นคนเก่าๆในอดีตของคุณหรือเปล่าคะ เขาอยากสร้างครอบครัวหรืออาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ว่า มันน่าจะเป็นอดีตไปแล้วในเรื่องของครอบครัวน่าจะมีอะไรกันสักอย่างหนึ่งเพราะตอนนี้กลายเป็นว่าเขาอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังขยาดกับการมีครอบครัวก็เป็นไปได้แต่ถามว่า เขาพึงพอใจแบบนี้แต่จริงๆอ่ะลึกๆเขาเหงาไหมแม่หมอว่าเขาเหงานะที่เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้เพราะว่ามันในขณะที่ทุกอย่างมันเติมเต็มชีวิตเขาแล้วอ่ะแต่สิ่งที่มันขาดหายและว่างเปล่าไปก็คือทิศทางของคำว่าความรักแล้วก็ครอบครัวนะแต่ตอนนี้ถ้าให้เขาเลือกทำระหว่างความรักกับเรื่องของการงานคนคนนี้เขาจะหยิบในเรื่องของการงานทันทีเขาจะไม่เอาความรักไม่ใช่เป็นว่าเขารักไม่เป็นนะแต่มันเป็นทิศทางของคนที่เขาขยาดในเรื่องของเขาอาจจะกลัวความเจ็บปวด กลัวความเจ็บปวดในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองแล้วในทิศทางของความมั่นคง ของปากของท้องอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยไม่ได้อยากจะมาอะไรกับความรักอีกแต่คุณเชื่อไหมว่าภายใต้ ที่เขาอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังอ่ะ เขาอ่ะกลับรู้สึกเหมือนกับว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ทุกครั้งที่เขามีการคิดถึงคุณอ่ะเขาจะบอกได้ว่าไงเวลาที่เขาคิดถึงคุณอ่ะมันจะเป็นทิศทางที่คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณโดยเฉพาะเวลากลางคืนเวลาที่เขาอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังคิดถึงคนที่เคยอยู่ข้างๆเคยช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้นะแต่ว่าเอาออกจากหัวไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเดินกับใครอีกไหมในเวลานี้แม่หมอมองว่าเขาโฟกัสไปที่เรื่องของการใช้ชีวิตการทำงานและการอยู่คนเดียวมากกว่า พวกคุณเคยมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่าเนาะทำไมเขาถึงได้แบบว่ากลัวขนาดนั้น หรือจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะว่า พอพลาดจากคุณไปแล้วเขาไม่อยากมีความรักที่ไหนอีกเลยอะไรแบบนี้เพราะว่าอาจจะหมายถึงมันไม่มีใครเหมือนคุณก็เป็นไปได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นทิศทางว่าเขาเคยพยายามที่อยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เขาเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะความละอายใจของเขาเองก็ได้ หรือว่า อาจจะเป็นเพราะคุณปิดกั้นก็ได้อะไรแบบนี้นะเขาเองก็เป็นคนที่มีอีโก้ประมาณนึงเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ <coughs> มาถามว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณไหมนะไพ่นกนกเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่บอกเราว่าอยากสื่อสารนะ เพราะฉะนั้นนะมันเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่า ลึกๆคนคนนี้เขาถ้าเขามีโอกาสเคลียร์ใจหรือว่ามีโอกาสคุยกับคุณได้ เขาก็อยากคุยกับคุณนะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่เกาะอยู่เฉยๆ แม่หมอก็มองเพียงว่าเขามีเพียงแค่ความคิดและความต้องการ แต่ยังไม่ take action อะไรนะคะ แต่ก็ถามว่านึกถึงไหม เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาก็นึกถึงคุณอยู่ตลอดแล้วนะ ในขณะที่ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เขาคนนี้ไม่เคยได้ให้ความชัดเจนกับคุณเลยในเรื่องของสถานะก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นการคบกันแบบไม่มีสถานะไม่มีชื่อเรียก เพราะว่า The High Priestess มันก็หมายถึงคนที่เป็นคนในความลับ คนที่เขายังไม่ได้เอาเปิดเผยในแวดวงหรือสังคมของเขา คนที่ดีกับเขาอะแต่เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ในทิศทางของอดีตอะมันก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยไหมว่าที่ผ่านมาไม่มีความชัดเจนไม่มีอะไรให้ คุณก็ไม่อยู่หรอกในความสัมพันธ์นี้นะ และเขาเองเขาที่วนกลับมาไม่ได้เนี่ยนะ ได้แต่คิดก็คือมันไม่รู้แหละว่าจะกลับเข้ามาในทิศทางชีวิตของคุณได้ยังไงก็เป็นไปได้เพราะในอดีตเขาก็ทำคุณมากพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องราวที่ทำกับคุณในเรื่องของการคิดไม่ซื่อนะ เพราะมันมีไพ่รักสามเศร้าเราสามคนออกมา คุณเป็น High Priestess แสดงว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เขาดึงมาเป็นคนในความลับ แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรกับใครอยู่กันแค่ในช่องแชทระหว่าง inbox กับไลน์แค่นี้ก็เป็นไปได้ มันหลาย ๆ เรื่องที่แม่หมอดูแล้วในคนคนนี้สร้างรอยบาดแผลให้คุณพอสมควร มันเลยทำให้เหมือนกับว่าคุณไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้อ่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำมันพังด้วยตัวเองอ่ะ พอจะกลับมามันก็เลยกลับมาไม่ได้อย่างนี้นี่เองล่ะ แต่เขาไม่เคยลืมคุณนะ เนี่ย แต่ทิศทางเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าเขาจะเริ่มต้นกับใครอีกสักครั้งนะในชีวิตของเขา คือมันเหมือนกับคุณเป็นรักครั้งสุดท้ายของเขาอะแต่ว่ามันเป็นรักครั้งสุดท้ายที่มันพังในชีวิตของเขา เพราะง่ายคือเขาทำคนที่เขารักมากที่สุดหลุดมือในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า อยากวนกลับมา หรืออีกความหมายหนึ่งคือถ้าไม่ได้วนกลับมา ก็เรียกได้ว่าเขาไม่สามารถรักใครได้อีก เพราะว่า ตอนนี้รู้แล้วว่าคนที่รักมากที่สุดคือคุณ แล้วมันไม่สามารถที่จะหาใครมาแทนที่ตรงจุดนี้ได้ เพราะว่ามันเรื่องแบบนี้มันแทนกันไม่ได้เนาะ มันไปหาคนใหม่มาแทนคนที่แบบสุดๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็มองว่า กว่าจะรู้ตัวว่ารักคุณก็คือ มันสายไปไหมอะไรแบบเนี้ยเขาเลยเริ่มต้นกับใครไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคน9 9 9เหรียญในลักษณะแบบนั้นนะคะ ตอนเนี้ย ที่เขาคิดถึงอ่ะเขาคิดถึงความดีทั้งหมดที่คุณมีให้เขาในอดีตอ่ะคุณเคยช่วยเหลือเขาเห็นไหมคุณ support การเงินการทองเขาในอดีตฐานะการงานการเงินการใช้ชีวิตของเขาไม่มีความมั่นคงแล้วเขาคนนี้ก็ได้รับการ support การโอบอุ้มจากคุณมาตลอดแต่เขาก็ตอบแทนคุณกลับมาด้วยการที่ไม่มีสถานะให้ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความชัดเจน ทั้งที่เขาก็รักคุณแต่ว่ามันเป็นลักษณะของทิศทางของการคบซ้อน มันก็เลยเป็นลักษณะที่คุณก็ คือคุณหันหลังให้แล้วคุณก็ไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้ในขณะที่เขาอยากกลับมา ขอคืนดีกับคุณนะแต่เขาก็ไม่รู้แล้วว่าจะกลับมายังไงเพราะสิ่งที่เขาทำกับคุณมันก็แรงนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคตินิดนึงค่ะว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ The Star เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เขาเห็นคือคุณเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเองอะไม่ว่าจะอยู่ในโลกมืดหรือโลกสว่างอะตรงๆเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของตัวเองก็ได้แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยคือเรียกได้ว่า มีแต่คนที่เขาสนับสนุนคุณน่ะในลักษณะอย่างนั้นมันเป็นพลังงานของคนที่มีทิศทางทัศนคติการใช้ชีวิตในแง่บวก เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของคุณเนี่ยมันจะมีคนที่ห้อมล้อมคุณเยอะมากเนื่องจากว่าลักษณะเป็นคนที่มีทัศนคติทางบวกหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมที่ใครเข้าถึงคุณได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย ทิศทางที่เขาเห็นคุณจากระยะไกลก็คือมันเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่าคุณดูไกลเกินเอื้อมเขาแล้วนะในเวลานี้แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่ามีคนห้อมล้อมคุณเยอะมากแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาในทิศทาง ชีวิตของคุณได้ยังไงเหมือนกันนะคะแต่ว่าถามว่าคนคนนี้ยังมีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงคุณไหมแม้ว่าคุณไม่พูดไม่คุยไม่อะไรกับเขาแม่หมอก็มองว่าเขายังมีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงคุณอยู่มันบวกกับ Devil ด้วยคือมันเป็นทิศทางของคนที่เอาออกจากหัวไม่ได้แล้วก็มันเป็นความคิดถึงที่ทุรนทุรายนะ เพราะว่ามันก็หวนกลับมาไม่ได้ด้วยทิศทางที่เขาก็ทำรุนแรงกับคุณอะไรแบบเนี้ย หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เขากลายเป็นคนเก้าเหรียญแบบนี้มันเป็นวิบากกรรมของเขาเองแหละ คือพอจะรู้หัวใจตัวเองว่าได้รักจริง หรือมีรักจริงๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขา คุณก็ไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นอีกแล้วอะไรแบบนี้เนี่ย Devil ลงชนกันเอาคุณออกจากหัวได้ที่ไหนล่ะ เครียดรู้สึกว่าฟุ้งซ่าน ถ้าชนกันแบบนี้รู้สึกว่าฟุ้งซ่านงุนง่านในเรื่องของคุณพอสมควรนะ ไม่แน่ก็ได้นะในค่ำคืนนี้เขาอาจจะกำลังอยู่ในช่วงระหว่างตามสอดตามส่องเรื่องของคุณอยู่ก็ได้นะ มีทุกแพลตฟอร์มเลยไหนดูซิดูคุณตรงไหนอะไรยังไง อาจจะเป็นไปได้วิ่งเป็นหนูติดจันอยู่อย่างนั้นในค่ำคืนนี้ ทำไมเขารู้สึกว่างุนง่านเรื่องคุณจังเลยในช่วงนี้นะ รู้สึกว่ามันร้อนรนเหมือนไฟสุมทรวงแบบว่า มันแน่นอกอยากยกออกจากอกอยู่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้จะกลับมาในทิศทางคุณได้ยังไงนะคะ แต่ตัวของคุณเองอ่ะคุณอยู่สบายสบายอยู่ในพื้นที่ของคุณนะ คุณมีอะไรทำต่างๆมากมายนะ บางคนคือพอเวลาที่คุณว่างจากการทำงาน คุณอาจจะชอบการเดินทางชอบการเล่นดนตรี ชอบการฟังเพลงก็เป็นไปได้ คือคุณมี ทุกอย่างเขาเรียกว่ายังไง คุณใช้ชีวิตตามปกติของคุณแล้วอะ คุณไม่ได้มาโฟกัสเขาแล้วแต่ว่าคนคนนี้ มันดูเหมือนภายนอกเขาไม่ได้โฟกัสคุณนะ แต่ข้างในเขางุนง่านเรื่องคุณหนักมากเลยนะเนี่ย อยากกลับมาใจจะขาด ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณเนี่ย มองเหมือนว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ พระลักษณ์หน้าทองนี่เองนะ มีมองในลักษณะที่เหมือนกับว่า มีคนห้อมล้อมคุณเยอะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่มีใครใครๆก็รักคุณในลักษณะแบบนั้น แล้วก็ใครๆก็ไว้วางใจในตัวคุณ รวมถึงอาจจะหมายถึงว่าตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันคุณเป็นเพียงคนเดียวก็ได้นะที่เข้าถึงจิตเข้าถึงใจเขามากที่สุด ในเรื่องของการอ่านความคิดเขาอะไรแบบนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงความรู้สึกของเขาก็ได้ในทิศทางในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้กำลังจะบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่เหลือใครเหมือนกันนะ แฮงแมนเครียดในเรื่องของคุณเหมือนถูกติดโซ่ตรวนทางความสัมพันธ์ เอาคุณออกจากชีวิตไม่ได้ มันเป็นการติดโซ่ตรวนเพื่อนเห็นป่ะนะ ทุกระทมนั่นแหละเห็นป่ะ ติดโซ่ตรวนทางความคิดของตัวเอง เพราะว่า มันเป็นทิศทางว่ากว่าจะรู้ว่าคนที่หลุดมือไปเนี่ยแหละ คือคนที่เรียกว่ารักแท้รักที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา หาคนไหนมาก็ไม่เทียบเคียงเหมือนกับที่ตลอดเวลาที่คุณเคยช่วยเหลือเขามา แล้วคุณไม่เคยได้รับอะไรตอบแทนจากคนคนนี้เลยอะนอกจากอะไรที่มันแย่ๆนิสัยแย่ๆไม่มีความชัดเจนให้ไม่อะไรให้แบบเนี้ย ตอนนี้เลยเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถไปรักใครได้อีกจริงๆนะ ไม่สามารถเริ่มต้นกับใครได้เลย เนี่ยเพราะติดโซ่ตรวนอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถเริ่มต้นกับใครได้อีกจริงๆ เพราะว่า มันเหมือนกับทุกอย่างมันจบอยู่ที่คุณแล้วเขาให้คุณแล้ว แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้อีกแล้วแบบนั้นนะคะ ตอนนี้เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า ตัวเขาเองปิดประตูไม่รับใครเข้ามาในชีวิตอีกเลย ถึงได้กลายเป็นคนเก้าเหรียญนะ ปิดประตูไม่รับใครได้อีกเลย ไม่สามารถที่จะคบค้าใครหรือให้ตัวเองไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้ เพราะมันเหมือนกับว่า เริ่มต้นใหม่กับใครมันก็ไม่เหมือนกับคุณน่ะ แต่ว่าณตอนนั้นนะเขาดันไม่ชัดเจนกับคุณไง มันอาจจะมีอะไรหรือว่าเนี่ยถ้าสามเศร้าอย่างเงี้ยหรือว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็อีกหนึ่งนั้น อาจจะเป็นความสัมพันธ์คาราคาซังที่รอตัดจบก็เป็นไปได้นะ แต่ทำไมเขาถึงชัดเจนให้กับคุณไม่ได้ก็เพราะอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้ มันเหมือนกับว่า พอเขาอาจจะเคลียร์ปัญหาตรงจุดนั้นได้ แล้วกลายเป็นว่ากลับมาในชีวิตของคุณไม่ได้ก็เป็นไปได้นะคะพระแม่ปารวตีคิดถึงผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งที่รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ช่วยเหลือดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแม่ดูแลลูก แล้วเขาไม่เคยได้ตอบแทนอะไรให้กับคุณเลยอะ ในด้านดีในด้านบวก หรือในด้านที่ความสัมพันธ์ที่เป็นเขาเรียกว่าความสัมพันธ์บางคนจะต้องมีทั้งการให้และการรับที่เท่าๆกัน แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคนคนนี้เขารับจากคุณอย่างเดียวเขาไม่เคยทำอะไรให้กับคุณเลย นอกจากตอบแทนเป็นเรื่องของการทรยศหักหลังคุณในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะนะ ที่ผ่านมาคือเขาก็บอกว่าเขาก็ เรียกได้ว่า เขาเป็นคนที่มีความลำบากใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวจริงของเขาอยู่ที่มันไม่โอเคก็ได้ แล้วเขามีคุณเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ซ้อน แต่คุณกลับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด เท่าที่ชีวิตเขาจะมีได้ หรือจะมีใครทำเพื่อเขาได้อีกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันเป็นลักษณะที่ณเวลาตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่จบสิ้นความสัมพันธ์ดีกับคนคนเดิมก็เป็นไปได้นะ แต่ตอนนี้มันตัดจบแล้วนะ ความสัมพันธ์เก่าคาราคาซังของเขา ปัญหาความรักสามเศร้าที่มันเคยมี มันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ที่เกาะติดอยู่กับเขาตอนนี้มันจบสิ้นแล้วอะ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะตัวเขาคือเปล่าๆ แปลว่าเขาไม่มีความสัมพันธ์ถูกต้องไหมเพราะเขาตัดจากความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งที่อยู่ในชีวิตของเขาได้แล้ว มันก็เหลือแค่คุณกับเขา แต่คุณก็หลุดออกจากความสัมพันธ์ของเขามาแล้วจากการที่เขาทรยศหักหลังคุณหรือว่า ไม่ชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกนี่แหละนะ แล้วคุณก็ดีกับเขามากจนคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันก็ดีกับเธอจนสุดแล้ว ถ้าในอนาคตเธอมีปัญญาหาคนที่ดีกับฉันได้หรือทำเพื่อเธอได้เหมือนฉันอีก เธอก็หาไปเถอะแต่ฉันไม่เอาแล้วพอแล้วในลักษณะแบบนั้น แต่เขาก็หาไม่ได้จริงๆนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนคนนี้เริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้ไง เพราะมันติดค้างคุณอยู่ แล้วเขาก็รักคุณด้วยอะไรแบบนี้ แต่ก็กลับมาในชีวิตของคุณไม่ได้เช่นกัน แต่กับความสัมพันธ์ที่เขาคาราคาซังอยู่นะ ตอนนั้นมันก็จบไปแล้วอะไรแบบนี้ มันเลยทำให้คนคนนี้กลายเป็นคนเก้าเหรียญนั่นเองนะคะ คืออยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังไม่เหลือใครเลย แล้วก็ไม่เอาใครด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคตินิดนึงค่ะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะอ๋อไม่ใช่เทพคติ ไพ่ออราเคิลนะ คุณยังมี passion ยังมีผลกับหัวใจของเขาอยู่เลยเห็นไหมเขาว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆที่คนคนนี้เขาแอบคิดอ่ะมันยังเป็นทิศทางของความรักอยู่เลยค่ะนะไพ่ร่วงไม่หมออ่านเลยนะ ตอนนั้นน่ะมันเป็นภาวะที่เขาต้องเลือกและเขาอยู่ในจุดที่เขาเลือกไม่ได้ก็เป็นไปได้ถามว่าความสัมพันธ์ที่รอจบทำไมจะต้องเลือกบางทีมันอาจจะเป็นเงื่อนไขของการที่เขามีหนี้สินร่วมกันก็เป็นไปได้นะที่คนคนหนึ่งมันจบด้วยกันไม่ได้อาจจะไปกู้หนี้หรือทำอะไรร่วมกันอะไรแบบเนี้ยมันเลยเป็นเหตุผลที่ไม่สามารถที่จะแกะกันออกในช่วงระยะเวลานั้น มันก็เลยทำให้ต้องเหมือนกับว่า ต้องอยู่กันไปแบบ ไม่มีความชัดเจนไม่มีสถานะให้คุณทั้งที่มันก็ลึกซึ้งมากๆอะไรแบบเนี้ย เมื่อมันเหมือนกับมีเหตุการณ์ที่มันจะต้องเลือกหรือคุณอาจจะให้เขาอาจจะยื่นคำขาดให้เขาก็ได้ว่าเขาต้องเลือก แล้วเขาเลยเหมือนกับว่าณเวลานั้นเขาไม่ได้เลือกคุณก็เป็นไปได้นะ แล้วไงต่อคะ เขาว่าอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะ แต่มันก็ประคับประคองไม่ได้เพราะความเด็ดขาดของคุณด้วยแหละคุณอาจจะให้เขาเลือกจริงๆในตอนนั้นว่าเขาจะเลือกใครอะไรแบบนี้แล้วตอนนั้นเขาไม่ได้เลือกคุณเพราะมันมีอีกเหตุผลหนึ่งว่า หนี้สินการเงินธุรกิจหรืออะไรมันอาจจะผูกกันอยู่กับอีกคนนึงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วคุณก็เป็นคนที่ดุมากด้วยนะเพราะคุณเป็นคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิตจะมาทำตัวแบบเหมือนแป๊ะๆเหยียบเรือสองแคมเนี้ยคุณก็ไม่โอเคเหมือนกันมันก็เลยต้องจบกันไปอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็กลับเข้ามาในชีวิตของคุณยากๆตอนนี้นะแต่ว่า ถามว่าในหัวใจของเขาอะใครที่เป็นคนที่เขารักที่สุดแล้วสุดๆเลยคืออยากจะใช้ชีวิต ร่วมกันกับใครอะไรเงี้ยคำตอบคือคุณนะคุณคือคำตอบของเขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเวลาเนี้ยมันสายเกินไปแล้วไหมที่เขาจะวนกลับมานะ อยากกลับมาค่ะแต่ยังไม่ทำอะไรเพราะกลับมาไม่ได้ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วคุณจะตอกหน้าเขาหงายไหมอะไรแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าเขาเลยถูก ตึงโซ่ตรวนไว้อยู่แบบนั้น อะไรแบบเนี้ย มันเป็นการถูกผูกมัดทางความคิดตัวเองแล้วก็ไม่สามารถไปเริ่มต้นกับใครได้เลยจึงกลายเป็นคนที่ต้องอยู่ด้วยตัวเองเพียงคนเดียวในลักษณะแบบนั้นนะคะไม่รู้เป็นแรนดอมของใครเหมือนกันนะก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะ